ไม่ใช่พระใช้คำว่าสาธุได้เหรอครับทำไมจะใช้ไม่ได้ ใครเขาสั่งมึงมาเหรอว่าสาธุใช้ได้เฉพาะพระ ฮะสาธุเป็นคำพูดเป็นภาษา สาธุแปลว่าดีแล้วทำไมจะสาธุไม่ได้มันก็คือภาษา
สวัสดีครับ
จ้า
โอเคผมจะปรึกษาครับพอดีว่า เมื่อสักวันที่หนึ่งมั้งครับผม เอ่อมีข้อความทักมาทาง TikTok นี่แหละเป็น คนของด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่เคยขึ้น เอ่อไลฟ์กับอาจารย์ที่ ที่ออกรายการนะครับ แล้วเขาก็ออกแนวเหมือนจะขู่จะฟ้องผม ด้วย <laughs> ก็ประมาณว่า อ่าผมทำคลิปสรุปเหตุการณ์ที่อาจารย์ดีเบตกับเขาในรายการไป นะครับแล้วก็ก็เหมือนผมพูดไปนะว่าเออเหตุการณ์เป็นอย่างนี้นะแล้วก็อาจารย์เบียร์กำลังจะสื่ออะไรแล้วก็ ท่านด็อกเตอร์คนนั้นน่ะจะสื่ออะไร นะครับแต่ทีนี้เขาบอกว่า ไม่ต้องคุยกันเดี๋ยวไปคุยกันในชั้นศาล ผมก็เลยแบบว่า ค่อนข้างตกใจแล้วก็ค่อนข้างกลัว แบบว่า ตื่นตระหนกนิดนึงแต่ก็พอจะใช้ธรรมะได้บ้างแต่ทีเนี้ยก็เลยอยากจะปรึกษาว่าผมควรทำยังไงดีทีนี้เขานัดผมวันพรุ่งนี้วันที่สี่ช่วงบ่ายสองให้ขึ้นไลฟ์เขา นะครับก็เลยแบบว่าอยากจะมาคุยกับอาจารย์ก่อนว่า ผมควรจะ คุยกับเขายังไงดี
แล้วเราไปทำอะไรผิดล่ะ
ในคลิปไม่ไม่มีนะครับผมดูซ้ำ
บอกไม่มีก็ไม่ต้องกลัว
ใช่ผมแล้วก็เออเขาแต่เขาขู่เลยนะคือคือตัวเขาเองอะไม่ได้ขู่แต่เขาอะ ทักมาสองคนก็คือตัวตัวเขาเองกับอีกคนนึงเหมือนเป็น เป็นลูกศิษย์เขาอะไรเงี้ยแหละแต่คนเนี้ยค่อนข้างขู่เลยแบบพูดมาแบบ เอ่อขู่ผมเลยว่าจะอย่างนี้นี้แล้วก็มีการ บอกด้วยว่าถ้าหน้าอย่างหลังอย่างไม่เอานะอะไรเงี้ยก็คือให้ ผมก็ไม่ได้ไปว่าอะไรเขาเลยนะครับในอ่ะเดี๋ยวผมเล่า
ก็ไม่ได้ผิดก็ไม่ต้องกลัวเขาจะขู่ก็ปล่อยเขาขู่ไปก็ทำได้แค่ขู่แค่นั้นเองเขาขู่ทุกคนแหละเขาพยายามจะฟ้องร้องทุกคนดังนั้นถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องกลัว
ค่ะ
เขาพยายามจะให้ทุกคนศิโรราบต่อเขาด้วยการที่เอากฎหมายไปปิดปากไปอุดปากทุกคนเท่าที่จะสามารถทำได้จะได้เกิดความเกรงใจ
คือในคลิป
ใช้กฎหมายในการปิดปากคนไม่ให้พูดดังนั้นเราไม่จำเป็นเราพูดไม่ได้บริภาพไม่ได้พาดพิงถึงใครไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามไม่ผิด ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลทำต่อไป แค่นั้นเองไม่เป็นอะไรเลยเราพิจารณาไปตามความเป็นจริงกลับไปดูคลิปย้อนหลังของตัวเองหรือพิจารณาดูว่าเราพูดอะไรที่ดูถูกเหยียดหยามใครไหมใส่ร้ายป้ายสีใครไหมข่มขู่ข่มเหงดูหมิ่นเหยียดหยามใครไหมถ้าไม่มี ก็ไม่มี
ครับ อ่ะงั้นผมเล่าสั้นๆในคลิปนั้นแล้วกันเนาะก็คือตอนที่อาจารย์ขึ้นกับเขาแล้วก็เกี่ยวกับหมอดูซึ่งอาจารย์อ่าในใน หนังสือที่แปลมาเนี่ยแปลว่าหมอดูเนาะแต่ว่าเขาอะอธิบายว่าอ่ามันไม่ไม่ได้ไม่ได้คำแปลว่าหมอดูแต่เป็นคำว่าเป็นหญิงที่อยู่ภายใต้อำนาจแห่งยักษ์ใช่ไหมฮะแล้วผมก็เลยเอาเรื่องนี้แหละมามาพูดซ้ำอีกรอบเพื่อให้คนอะเข้าใจว่าเออก็คือด็อกเตอร์เนี่ยกำลังจะสื่ออย่างนี้คือชมเขาด้วยซ้ำว่าเนี่ยด็อกเตอร์กำลังจะสื่ออย่างนี้ส่วนอาจารย์เบียร์ก็กำลังจะสื่ออีกแบบหนึ่งว่าก็คือบริบทนั้นน่ะอ่ะมันเป็นคำนั้นจริงไม่ได้ใช้คำว่าหมอดูจริงแต่ว่าณบริบทณปัจจุบันเนี่ยมีหมอดูหลายคนที่ทำจะเรียกว่าตรงกับ ตรงกับเอ่อ เขาเรียกไงนะหญิงคนนั้นที่ที่มีอำนาจแห่งยักษ์อ่ะผมก็พยายามอธิบายทั้งสองฝ่ายว่าอ่ะอาจารย์เบียร์กำลังจะสื่อสารอะไรแล้วก็ด็อกเตอร์กำลังจะสื่อสารอะไรเนี่ยผมกำลังอธิบายในคลิปเนาะผมก็พูดไปนี้แล้วผมก็สรุปปิดท้ายในคลิปนะครับว่าเพราะฉะนั้นเรื่องการสื่อสารสำคัญ มากที่สุดก็คือคนที่จะมากล่าวแก้ให้กับอาจารย์เนี่ยควรจะ กล่าวยังไงควรจะพูดยังไงเออไม่ใช่มาแบบออกแนวเหมือนโจมตีอ่ะผมก็สรุปอย่างนี้เนาะแล้วก็อาจารย์เบียร์ก็เหมือนกันว่าถ้าสมมติอาจารย์เบียร์เนี่ยได้ข้อมูลใหม่แล้วมันมีการแปลใหม่อ่ะก็ควรจะแก้ผมแบบไม่ได้เข้าข้างอาจารย์แล้วก็ไม่ได้เข้าข้างเขาเนี่ยคือในคลิปผมสรุปเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็ตอบไปแล้วทีนี้ก็มีคอมเมนต์มาทั้งว่าเขาแล้วก็ว่าอาจารย์ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็อ่ะเป็นเรื่องปกติของคอมเมนต์แต่ทีเนี้ย หลังจากวันที่หนึ่งอ่ะมาถล่มเต็มเลยเหมือนเอาทัวร์มาลงผมอ่ะว่าน้องเอ้ยไปเอาไปศึกษามาจากไหนพูดผิดหมดเลยแล้วก็ว่าผมแบบเต็มเลยผมก็ค่อนข้างตกใจแล้วก็อย่างที่บอกคือเขาทักมาแล้วก็บอกว่าถ้าผมขึ้นไลฟ์กับเขาแล้วแล้วยังมีความเห็นแบบเดิมเหมือนบังคับให้ผมเปลี่ยนความเห็นเลยนะก็จะใช้กฎหมายดำเนินการกับผม
เนี่ยดูความเพ้อเจ้อจะใช้กฎหมายเดินดำเนินการกับคนที่พูดผิด
แบบเนี้ย
ไม่ต้องกลัวกฎหมายไม่เข้าข้างคนแบบนี้ไม่ต้องกลัวแล้วกฎหมายมาใช้ฟ้องร้องเรื่องการเห็นผิดแบบนี้ไม่ได้แล้วเราก็ไม่ได้เห็นผิดเราเห็นถูกต้องแล้ว ไม่ผิด ขู่ไปอย่างนั้นเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวฟ้องไม่ได้ก็คือไม่ได้ แค่นั้นเองไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวลเลยไม่ได้ผิดไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
โอเคสุดท้ายก็
แล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปคุยกับเขาด้วย มาถือวิสาสะถืออำนาจอะไรถือดียังไงอวดดียังไงว่าจะมาเที่ยวบอกชาวบ้านเขาว่าถ้ายังมีความเห็นผิดอยู่อย่างนี้จะฟ้องให้มันฟ้องไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปเกิดความกลัวอะไรเพราะมันฟ้องไม่ได้ยืนยันบนความเป็นจริงว่าฟ้องไม่ได้ แค่นั้นเลยจบ
ครับผม ได้อ่าสุดท้ายคือมีคนหนึ่งเขาหวังดีทักมาบอกว่า
อืม
เริ่มต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นคือของทนายออ่างคนหนึ่งก็น่าจะเข้าใจหมายถึงอะไรเขาบอกว่าเขาจะไล่เก็บเขาบอกอ่าคนนี้นะเขาหวังดีเขามาบอกผมว่าเขาจะไล่เก็บทีละคนที่เป็นฝั่งอาจารย์แบบว่าไล่ฟ้องทีละคนที่เหมือนว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบซึ่งผมก็งงว่าผมไป <laughs> เอาพูดข้อมูลอันเป็นเท็จที่ไหน
ทำไม่ได้ไม่ต้องไปกลัวข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์คือเรื่องของมิจฉาชีพหรือการใส่ร้ายป้ายสีก็ได้คำไม่จริง ไม่ใช่ว่าเรื่องเอาพระวินัยพระธรรมเข้า อาจารย์ถามว่าถ้าบอกว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วศาสนาอื่นจะสอนธรรมะยังไงในเมื่อศาสนาอื่นเขาไม่ได้สอนธรรมเขาไม่ได้สอนศาสนาเขาแบบเดียวกับหลักคำสอนประเทศเรา ถูกต้องมาไม่ได้สอนแบบเดียวกับศาสนาเราถ้าเขาบอกว่าพระเจ้ามีแต่ศาสนาเราคัมภีร์เราบอกพระเจ้าไม่มีถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นชื่อว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เหรอใช่หรือเปล่า ศาสนานั้นบอกว่าการสารภาพบาปล้างบาปมีจริงแต่ศาสนาพุทธบอกไม่มีอ้าวถ้างั้นเขาก็บอกว่าสอนไม่ตรงกับพระไตรปิฎกแสดงว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ มันเป็นเรื่องของความเห็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนจะเห็นไปในแบบใดแบบใดก็ได้ไม่ผิดทั้งนั้นแล้วการเอาพระไตรปิฎกมาฟ้องร้องกันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ไม่มีไม่มีใครตัดสินแล้วไม่มีใครรับเรื่องนี้รับรับเรื่องนี้ด้วย เพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปหวาดระแวงหวาดกลัวเก็บไม่ได้มันยังเก็บอาจารย์ไม่ได้เลยมันจะไปเก็บใครได้ ดังนั้นเขาจะเก็บได้ในกรณีที่เราไปทำผิดเท่านั้นเอง แต่เรื่องการสอนผิดให้ตายก็เก็บไม่ได้เขายังเก็บไอ้เชื่อมจิตไม่ได้เลย มันจะมาเก็บใครได้ สุดท้ายแล้วเขาใช้กฎหมายด้วยการเช่นหมิ่นประมาท เราอาจจะพลาดไปด่าเขา ไปบริพาทเขาไปใส่ร้ายป้ายสีเขาอันนี้แหละเขาจะเก็บเราได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้ทำแบบนั้นไม่มีทางที่จะทำอันตรายแก่เราได้ไม่ต้องไปกลัว
เพราะว่ามีคนหนึ่งที่อายุเท่าผมเนี่ยแหละเขาก็โดนไปแล้วเขาทำคลิปเนาะแล้วเขาก็พูดค่อนข้างแรงอันเนี้ยชัดเจนแล้วก็โดนไปจริงๆแล้วก็ไปขอ
อันนั้นมันพลาดไงมันพลาดไปด่าเขาไง ไปเอ่ยชื่อเขาก็สมควรแก่การโดนก็ต้องรับผลจากการกระทำก็ต้องยอมรับไปตามความเป็นจริง แต่ในเมื่อเราทำเราวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต ไม่ผิดกฎหมายทุกคนมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ทุกคนได้หมด วิจารณ์ได้แต่ต้องวิจารณ์โดยสุจริตไม่ใช่วิจารณ์โดยทุจริต ทำไม่ได้ ไม่ต้องกลัวแล้วไม่จำเป็นต้องไปนั่งคุยกับเขาด้วยเขาพยายามเอากฎหมายมาขู่ให้ไปคุยกับเขาแล้วต้องสอนตามที่เขาบอก อาจารย์ก็เห็นไอ้เด็กคนนั้นก็พยายามสอนตามที่เขาบอกซึ่งอาจารย์พูดตรงๆนะอาจารย์สลดสังเวชไม่ยืนตามธรรม ไปเชื่อในสิ่งที่เขาสอนว่าหมอดูทำได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ พระพุทธเจ้าไม่เอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการสอนธรรมะแต่กลับสอนธรรมะว่าหมอดูเชื่อได้หมอดูทำได้ ไม่มีพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นใครจะยืนตามธรรมก็ยืนใครจะไม่ยืนตามธรรมอยากจะหวั่นหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยก็หวั่นไหวไปการดูดวงเป็นการหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย การเป็นหมอดูเป็นการหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัย หวั่นไหวหมดเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าการดูดวงดูได้แต่หวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยจะเรียกว่าพุทธได้ยังไงจะเรียกว่าศาสนาพุทธได้ยังไงในเมื่อตัวเองยังมีความหวั่นไหวอยู่ เขาอาศัยการขู่ฟ้องคนอื่นเพื่ออะไรเพื่อให้คนนั้นยอมรับตามความเห็นของเขาว่าต้องสอนแบบเดียวกับเขาเท่านั้นอันนี้มันยัดเยียดความเห็นของตัวเองให้กับคนอื่นเชื่อตาม แต่ไม่ปล่อยให้เป็นไปตามกระแสแห่งอินทรีย์บารมีของแต่ละคนที่จะต้องเข้าใจในหลักคำสอนด้วยตัวเขาเองไม่ใช่เอากฎหมายมาหักคอ มันไปเอาวิธีการแบบนี้มาจากไหนพระพุทธเจ้าเคยสอนเหรอ ไม่ได้ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปกลัวและไม่จำเป็นต้องไปคุยยิ่งคุยเรายิ่งเกิดความกลัวอาจารย์จะบอกให้ เสียเวลาในการไปคุยไม่เกิดประโยชน์เกิดแต่โทษไม่มีประโยชน์อะไรเลย
ครับในคลิปเนี่ยผมพูดชื่อเขาแต่ว่าไม่ได้ใส่ร้ายอะไรเขาเลยก็เลยอยากทราบว่าการพูดชื่อเขาเนี่ยมันแค่ ถึงขั้นฟ้องได้ไหมฮะ
ฟ้องไม่ได้พูดชื่อบางทีพูดความจริงแต่ไม่ได้ค่อนแขวะไม่ได้ใส่ร้ายก็ไม่ได้ถ้าพูดทุกอย่างไปตามความเป็นจริงก็ไม่ได้ก็ฟ้องไม่ได้อยู่ดี มันไม่ได้ไม่ได้คือไม่ได้มันไม่ได้ฟ้องร้องกันง่ายขนาดนั้นถ้าฟ้องร้องกันง่ายขนาดนั้นเอ่ยชื่อแล้วพูดไปตามแค่วิพากษ์วิจารณ์ไปตามความสุจริตป่านนี้โดนสื่อทีวีทีเวอร์มันโดนฟ้องหมดแล้วมันไม่รอดแล้ว มันใครจะมายืนรอดอยู่ได้ถ้าพูดถึงใครไม่ได้เลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าพูดโดยสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันนี้สิผิดแต่ถ้าพูดในสิ่งที่ถูกต้องไม่ผิดเลย
เขาตอนอ่าตัวเขาเองพิมพ์มาเขาบอกว่าเชิญให้ผมขึ้นจะได้ถามเขาให้เขาอธิบายในมุมเขาว่าผมเข้าใจเขาผิดเขาบอกอย่างนี้นะครับแต่อีกคนนึงอ่ะค่อนข้างน่ากลัวมากแบบว่าคือไม่ใช่เขานะครับแต่ว่าเป็นเหมือนลูกศิษย์เขาเนี่ย ก็มาพิมพ์ค่อนข้างบอกว่าอย่าไปแตะอย่าไปเขาเรียกว่าไงอย่าไปพูดถึงท่านแบบนั้น ไม่งั้นจะใช้กฎหมายผมก็อึ้งอึ้งอยู่แบบว่า
ก็อาจจะไม่ใช่ลูกศิษย์เขาหรอกโดยความเป็นจริงอาจจะเป็นใครก็ได้แอบอ้างมาอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาเพราะเราไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่
คือเขา แคปหน้าจอ เขาแคปหน้าจอพูดคุยกับ
อ่าไม่งั้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าเราไปก้าวล่วงแบบนั้นแล้วเขาเกิดปฏิเสธขึ้นมาเนี่ยอันนี้เราจะโดนฟ้องได้เพราะไปใส่ร้ายป้ายสีว่าเป็นคนของเขามาขู่เรา เราอาจจะไม่รู้จริงๆว่าอาจจะใช่หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้เราพูดเป็นกลางๆไว้ว่าใครก็ไม่รู้แหละมาพูดแบบนี้
อืม
เราแต่เราไม่ไปพาดพิงถึงเขาเพราะนั้นเราไปไม่ต้องไปสนใจปล่อยไปเขาพยายามจะขู่แบบไหนใครก็ตามจะมาขู่ปล่อยไปไม่เกี่ยวกับเราเรามองอ่านไม่ต้องตอบโต้แค่นั้น
อืม งั้นวันพรุ่งนี้เขานัดผมตอนบ่ายสองผมควรจะยังไงดีครับ
ก็แล้วแต่เราเราจะคุยก็ได้แต่คำถามคือเราจะคุยกับเขาแล้วว่ามันจะเกิดอะไรเขาก็จะบังคับให้เราบีบไปบีบให้เราเนี่ยเห็นตามเขาคำถามคือเราไปคุยแล้วเราต้องการจะคุยประเด็นไหนถ้าจะไปคุยกันให้เกิดประโยชน์ก็คุยได้ ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเรามองเห็นแล้วว่าเขาจะบีบบังคับเราอย่างนั้นอย่างนี้เชื่อตามแบบนั้นแบบนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปอาจารย์ก็ไม่เห็นประโยชน์จากการที่คนคนหนึ่งจะบังคับให้อีกคนคนหนึ่งเชื่อตามความเห็นของตัวเองไอ้แบบนี้ไม่คุยอ่ะไม่เสียเวลาคุย
ผมมาตั้งใจว่าจะจะจะก่อนจะเข้ามาคุยกับอาจารย์เนี่ยผมว่าตั้งใจว่าจะไปคุยกับเขาคือจะถามจะเน้นถามมากกว่าที่จะ เอ่อพูดในฝ่ายผมเพราะผมว่าถ้าผมพูดเนี่ยผมอาจจะผิดพลาดในการพูดได้ก็เลยกะว่าจะเข้าไปเพื่อถามเขาให้เขาอธิบายของเขา มันจะได้ผมจะได้เข้าใจเขานึกออกใช่ไหมฮะอันนี้คือตอนแรกนะฮะที่ผมคิดก็คือจะเน้นถามเขาส่วนถ้าเขาถามอะไรผมผมก็จะอธิบาย ออกไปเหมือนที่ผมพูดกับอาจารย์ว่าผมต้องการจะสื่อเหมือนทำคลิปทั่วไปเหมือนเป็นนักข่าวเหมือนอะไรเงี้ยที่สรุปเหตุการณ์ให้ฟังว่าเอ้ยมันมีเหตุการณ์นี้อยู่นะแล้วก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้เออซึ่งอันเนี้ยต้องการสื่อแบบนี้อันนี้ต้องการสื่อแบบนี้แล้วผมก็สรุปท้ายอะไรเงี้ยคือ ที่ผมจะอธิบายกับเขานะจะพูดแค่นี้ส่วนเรื่องอื่นผมจะไม่พูดนอกเหนือจากนี้พอพอจะได้ไหมครับหรือว่าไม่ควรเข้าไป
อืม มันก็ได้ มันได้หมดแหละแต่สุดท้ายเขาก็จะบังคับให้เราพูดตามเขาไง เพราะเขาเป็นแบบนั้นเขาก็จะบังคับให้เราพูดตามที่เขาต้องการอย่างเขาบังคับเด็กคนนั้นน่ะ เด็กคนที่เขาอะไรจะฟ้องอะไรอะไรแต่ว่าอะไรนะเขาถอนฟ้องอะไรออกไปอะนะสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาก็จะบังคับให้เด็กคนนั้นสอนตามที่เขาบอกให้ไปคัดอะไรตามที่เขาแนะนำ แล้วต้องคัดตามที่เขาแนะนำด้วยถ้าไม่คัดตามนี้ไม่สอนตามนี้ไม่เห็นด้วยกับเขาเขาจะไม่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 ยกไม่ยกให้ไม่ยกกรณีนี้ให้ อย่างเงี้ยสุดท้ายก็คือบังคับให้คนคนหนึ่งทำตามสิ่งที่ตัวเองเนี่ยสอน ว่าความเห็นของเขาเป็นแบบนี้ต้องสอนตามความเห็นของเขาถ้าไม่ได้ก็ฟ้อง แต่เด็กมันยอมไงก็เลยถอน ก็เลยยกก็แค่นั้นเองก็เลยถอนออกก็แค่นั้นเอง เพราะมันอยู่ที่เราพิจารณาเองอาจารย์แนะนำไม่ได้ว่าควรแก่การคุยหรือไม่ควรแก่การคุยอันนี้ให้เราพิจารณาเอาเองว่า
ถ้าสมมติ
ถ้าเราไปเขาก็จะบีบบังคับให้เราพูดแบบนี้แก้แบบนี้เท่านั้นเอง
ครับ ผมก็งงอยู่เพราะว่าผมก็เป็นช่องเล็กๆช่องนึงที่แบบว่าก็พูดธรรมะที่ศึกษามาก็ถูกบ้างผิดบ้างผมก็ไม่ลบนะถ้าไหนผิดผมก็จะทำคลิปแก้มีพูดผิดหลายคลิปอยู่แต่ผมก็ก็จะไม่ลบเพราะว่าอ่ะเราผิดก็คือผิดลบมันก็เหมือนแบบกบทิ้งอะไรเงี้ยก็เลยจะทำคลิปแก้เอามากกว่าแต่เนี้ยจู่ๆเขาก็มาเหมือนสนใจคลิปช่องเล็กๆผมเนี่ยผมก็ตกใจแล้วก็ผมอะมีเจตนาอ่าจะบวชเหมือนกับอาจารย์เลยในช่วงแต่ว่าหลังอาจารย์ก็คือช่วงอ่าสักน่าน่าน่าจะปีหน้าที่ผมตั้งใจไว้แล้วก็จะไปบวชแบบ เหมือนอาจารย์แหละแบบยาวไม่ไม่ใช้คำว่าตลอดชีวิตเนาะก็คือยาวตามเหตุปัจจัยเพราะว่าเรา เราศรัทธาในในคำสอนและเรา หนี้ผมก็หมดแล้วเพิ่งจะหมดไปเมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยเพิ่งจะปิดกยศไปแสนหกก็เลย
โอ้
ตั้งใจจะบวชแต่ว่าพอปิดกยศปุ๊บตอนปิดนะวันนั้นเลยก็คือเขาก็ทักมาเลยผมก็ ก็เลยรู้สึกแบบอะไรเนี่ยก็เลยแบบตกใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปสนใจ ก็ปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยแค่นั้นเองแต่จะคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยแค่นั้นเอาพิจารณาเอาเองตามหลักธรรมแต่ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ไม่เห็นประโยชน์ในการไปคุย แล้วเราก็อย่าไปหวั่นกลัวหวั่นเกรงต่อสิ่งที่เราพูด มันจะเราต้องยืนหยัดในหลักคำสอนต้องยืนหยัดในหลักพระธรรมเราทำทุกอย่างถูกต้องเราพิจารณาดูแล้วไม่มีอะไรผิดเขาก็ฟ้องร้องอะไรเราไม่ได้ แค่นั้นเอง เขาท้าอาจารย์อาจารย์ยังไม่คุยกับเขาเลยเสียเวลาไม่คุย
โอเค
มาด้วยท่าทีไม่ดีขู่ฟ้องอย่างเดียวไม่คุยเสียเวลา คุยกับคนแบบนี้จะไม่คุยด้วย
ครับผม ก็ล่าสุดแม่ผมบอกคนในบ้านเนาะแบบว่าเขาก็ตกใจกันแม่ผมก็เบือดพูดเหมือนอาจารย์ว่าไม่ต้องไปคุยถ้าเขาจะฟ้องก็ฟ้องเลยแม่แม่บอกเนาะ
ใช่ ฟ้องเลย
ให้เขาฟ้องเลยแล้วก็ไปคุยกัน
ฟ้องเลยอยากฟ้องฟ้องเลยมันไม่มีปัญหาไม่ไม่มีประเด็นเลยเรื่องการหมิ่นประมาทเนี่ยมันไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยที่จะทำมันมันมันไม่ได้ฟ้องกันง่ายขนาดนั้นแล้วศาลเขาก็มองบางเรื่องเป็นเรื่องหยุมหยิมเป็นเรื่องไร้สาระเขาก็ไม่รับฟ้อง ฟ้องไปเถอะก็ฟ้องไปถ้ามันมีมูลเขาก็สั่งมาถ้าไม่มีมูลเขาก็ยกทิ้งแค่นั้นเอง มันไม่มีเวลามานั่งสนใจกับเรื่องยิบย่อยหยุมหยิมอะไรแบบนี้หรอกมันไร้สาระ
โอเคได้ครับงั้นผมก็ตัดสินใจไม่คุยต่อแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่ขึ้นไลฟ์เขา
ถ้าคุยนั่นแหละมันจะไม่จบอาจารย์จะบอกให้เงียบๆไปซะก็จบไป เขาจะฟ้องให้ก็ฟ้องมาก็สู้คดีไปแค่นั้นเองเขาว่างมากแล้วก็ให้เขาทำไปก็แค่นั้นเองกี่คนล่ะเขาฟ้องไปก็วิ่งไปละกันอยากวิ่งก็วิ่งไป ขยันมากก็ทำไป
ขอบคุณมากครับก็ตอนนี้ผมกำลังเดินหน้าเอ่อเขาเรียกว่าเกี่ยวกับวินัยในการวินัยสงฆ์ศึกษาเรื่องเรื่องวินัยแล้วเพราะว่าผมตั้งใจจะบวชปีหน้าก็เลยจริงๆอ่ะบวชได้เลยเพราะว่าผมหมดหนี้แล้วแบบว่าไปได้เลยแต่ว่ายัง ยังไม่บวชเพราะเรายังเขาเรียกว่าศึกษายังไม่ลึกพอยังได้แค่หลักธรรมข้างนอกอยู่แต่เรื่องการปฏิบัติตอนเป็นสงฆ์แล้วเนี่ยผมยังไม่รู้เลยก็เลยว่าเดี๋ยวจะศึกษาเพิ่มตรงนี้หน่อยแล้วก็พอรู้มากๆพอสมควรแล้วก็ปีหน้าน่าจะไปบวช ก็ขออนุโมทนากับอาจารย์นะครับที่มีเจตนาตั้งใจก็น่าจะบวชก่อนผมโอเค
จ้ะ
ขอบคุณมากนะครับ
อนุโมทนาด้วยจ้ะ